ตาฉันแล้ว ไม่นะ อย่าเอาฉันไปเลย
ไม่เอาไปหรอก สวัสดีตอนเช้าแฟน
เอาสวัสดีครับ
เช้ามาก็เล่นเกมเลยนะ เออนกแก้วอยู่ไหนเนี่ย มาสายนะเนี่ยตัดเงินเดือนเลยไหมเนี่ย
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรง
ช่างมันเถอะครับ มันลาออกหนีตามเมียไปต่างจังหวัดแล้วครับ
ฮะ จริงเหรอ ทำไมไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไร เราสองคน เราก็อยู่ได้ เพราะเรา มีฝีมืออยู่แล้ว
คุณคะ ช่วย ไอเอเอเอ หนูเนี่ยยังไง เขาไม่แฟนมาเขานอกใจมาเข้าใจหนูใช่ไหม
หยุดหยุดหยุดครับคุณครับคุณครับหยุดครับหยุดหยุดหยุด หยุด
คุณครับตั้งสติตั้งสติครับฮึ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 บ
หยุดครับหยุดหยุดหยุด
คุณครับ ค่อยๆเล่านะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลของคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อยูยี่ค่ะ ร้องไห้ทำไมวะ คือแบบหนูมีแฟนอยู่หนึ่งคนค่ะ เขาไม่สนใจหนูเลยเล่นแต่คำ ที่สำคัญนะคะ เขาดูรูปผู้หญิงค่ะผู้หญิงหน้าอกอึมๆค่ะอึมๆกันทุกรูปเลยนะคะ แล้วอีกอย่างค่ะหนูแอบเห็นเขาใส่ผสมอะไรก็ไม่รู้ค่ะในแก้วน้ำให้หนูกินค่ะหนูกินแล้วรู้สึกง่วงนอนมากเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะและที่สำคัญเขาไม่เคยมีเวลาว่างให้หนูเลยค่ะหนูจะทำยังไงดีคะ นี่ค่ะนี่รูปแฟนหนูค่ะ
โอ้ งั้นน้องลองโทรเข้าไปในรายการ Club Friday ดูก่อนไหมครับ เพราะว่าที่นั่งสองคนเนี่ยเป็นนักสืบครับ ไม่ใช่พี่ออดพี่ช่อย <laughs> พี่อ้อยพี่ชอต <laughs> ถูกแล้ว
อ๋อยหนูแค่จะให้สืบอะไรบางอย่างค่ะ
สืบอะไรครับ
ก็แฟนหนูค่ะเขามีชู้
ฮะ แฟนมีชู้
คุณยุยี่บอกว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่นี่ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย คุณ เฮ้คุณ บอลไหมคุณบอลไหมบอลมวยไหมมวย บอลไหมคุณบอลบอล บอลไหมบอล บอลบอลบอลเฮ้คุณ มวยมวยมวย มวยไหมคุณมวยไหม เป็นพันลง ว่าที่ เปียง
สวัสดีครับ ที่คุณจะมาหาผมหรือยังครับ ผมรอคุณอยู่ที่เดิมนะที่เรานัดกันไว้อะ
ตอนนี้ทางเราได้เบาะแสมาครบแล้วครับ
งั้นเราพร้อมที่จะเปิดโปงแล้ว
ใช่
งั้นโทรหาคุณยุยี่ให้มาที่นี่ได้เลย
สวัสดีค่ะ รอนานไหมคะ
นิดหน่อยครับ ของตรงนี้แล้วนะครับ
หยุดนะ ความลับของคุณถูกเปิดเผยแล้ว
ตราบใดพวกเรายังยืนอยู่บนโลกนี้ความลับจะไม่มีในโลก
นี่คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยคุณมีชู้คุณนิสัยไม่ดีมากเลยนะคุณรู้ไหมคุณมีชู้
เฮ้ยหยุด พวกคุณเป็นใครเนี่ยอยู่ดีก็มาด่าผมเนี่ย
กาแฟ
ฮะ
พอเลยพอเลยพวกคุณนี่จะบอกผมได้ยังว่าพวกคุณเป็นใคร
พวกเรามาจากสำนักงานสืบว่องไว
คุณมีชู้ไงคุณมีชู้คุณมีแฟนอยู่แล้วคุณไปมีคนอื่นได้ยังไงกันเนี่ยคุณเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จัก
พอพวกคุณ ชู้เชออะไรคุณเอาที่ไหนมาพูดไหนชู้ผม
นี่ไงชู้คุณ
ขอโทษนะคะ หนูมาซื้อยาค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ซื้อยานอกจากคุณจะมีชู้คุณยังค้ายาอีกเนี่ยคุณค้ายา
มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิด ผมไม่ได้มีทั้งชู้แล้วก็ไม่ได้ขายยา อย่ากล่าวหาผมนะพวกคุณอะ
แล้วที่เห็นเนี่ยคืออะไร
คืออะไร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 
ที่ผมต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมทุกวันน่ะ เพราะผมทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อแฟนของผมเอง ผมพยายามเก็บเงิน เพื่อที่จะนำไปขอเขาแต่งงาน แต่เขาก็ชอบบ่นว่าเขาอะหน้าอกเล็ก ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ไงครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นพวกผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยแล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะ ที่ทำ
โยยี่ใจเย็นๆเป็นอะไรเนี่ยใจเย็นๆ
หยุดหยุด
ไม่ได้มีชู้
ทำไมคะ
แฟนคุณเขาไม่ได้มีชู้
อ้าวไม่ได้มีชู้เหรอ
จริงๆเขาทำเพื่อคุณเลยนะครับรู้ไหม
ค่ะ
ที่เขา ผสมน้ำอะไรให้คุณกินอ่ะรู้ไหมมันเป็นยาอะไร
ยาอะไรคะ
อกฟูรูฟิต
อกฟูรูฟิต
อืม
จริงเหรอ ตัวเอง
ใจสิ
ขอบคุณมาก
ไม่มีชู้เลย
เขาไม่ได้มีชู้ซะหน่อย
งั้นยังไงพวกผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวครับคุณพอมีเวลาว่างสัก15 นาทีไหม
อ๋อว่างครับ15 นาที20 นาทีผมก็ว่าง
คุณสนใจครับรายได้ดีนะครับอาทิตย์ละเป็นหมื่นเลยนะครับผม
ต้องทำยังไงครับ
ทำอย่างนี้ครับ นี่นะครับ
ครับ
แค่นั่งหน้าจอคอมวันละ2-3 ชั่วโมงครับก็ได้รายได้
จริงเหรอครับงั้นผมนั่งเป็นวันละ5 6 7 ชั่วโมงผมนั่งได้เลย
แสนเลยฮะ
โอ้ผมจะสนใจทำเลย
ทำไหม
น่าทำมากเลย
ทำนะครับ
โฆษณา